มันก็เป็นชุมชนใหญ่เนาะก็ธรรมดา
มีคนบ่ได้ใส่บาตรบ่
มื้ออื่นยังใส่
พ่อนาคแม่นาคมากไปเนาะ
ใส่จนปวดแขนมื้ออื่น
เข้ามาในนี่ไป กราบขออนุญาตได้ตรวจสอบเด้อพ่อนาคแม่นาคครับยกมือให้นะครับ อ่า อ่าพ่อนาคแม่นาค
น้ำบุญน้ำท่าน
ยกผู้เดียวเนี่ยละนาคเดียว เออผมนับเดี๋ยวนี้ได้สามสิบมือเลยแม่พ่อนาคมียี่สิบหนึ่งเหรอ เออเอาหนึ่งสองสามพ่อนาคแม่นาคไข่ปอนมาดีเด้อดีเด้อ
บรรยากาศนี้ได้ขออนุญาตเลยครับในการจัดงานครับ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นโรงทาน
ผูกแขนพราหมณ์
โรงทาน
นี่ผูกแขนพราหมณ์ออกมาหนีเลย อ่าที่ให้ตัวแทนเพิ่นไปผูกดอกให้เขาบ่ต้องไปผูกก็ได้ เพราะว่า อ่าตอนเพิ่นทำพิธีพระเดชพระคุณคณะสงฆ์เพิ่นกำลังฉันภัตตาหารเพิ่นสิฉันภัตตาหาร
โอ้
ที่เอื้อนนาคมาเข้าพิธีสู่ขวัญไปโลดลำดับเวลาที่บ่ได้ติดขัด
มีหยังไงนี่ ก๋วยเตี๋ยวบ่
นะครับอยู่นี่เด้อ คุณตาคุณย่าล่ะ ใส่ผ้าเลยครับ
เอา ใช่แล้ว
ฮะ
อาอีกเรื่องนึงพ่อนาคแม่
รีวิวลงท่าน
นี่
นาค
รีวิวลงท่าน
ว่า แต่ว่า
เอาไข่ผูกแขนข้าม
ลงท่านลงไหนเด้อ
มาใส่ผ้านี่โลดซึ่งผมได้กราบเรียนไว้แล้ว
ฮะ
ตามศรัทธาใส่ซ่องไว้พร้อม
ของผมบ่
ใส่ซ่องไว้พร้อมอย่าเอามาเป็นใบโดยบ่มี
นี่ดิ โรงทาน บ่ได้มาอยู่เฉิดชัยกับโซดานี่
พอยังข้ามสิว่าบ่ได้หาเราเห็นใบเศร้า
เปลี่ยนแมส
ฮะ
กับกันหาเราเห็นใบพัน
เปลี่ยนแมส
เห็นไหมเห็นยัง
ปฏิว่าหอดเพียงบ่ให้รุ่นก็เทีย
เปลี่ยนสีแล้ว
ว่า
เด้
เขาให้เปลี่ยนสีบ่
เอาใส่นี่ละ
บ่เปลี่ยนซื่อ
เอา อนุโมทนา
กินโรงทาน
ไม่หยัง
โอ้ยเดี๋ยวกูสิว่าไปไปแล้วเนาะ <laughs> เธอก็ว่าไปซะ โอ้
อ๋อลืมน้ำจิ้มตัวละ
เอาคือบอกมาให้กินน้ำเนี้ย เนี่ยลงท่านครับพี่น้อง ลงท่าน มาเลยครับ
แต่เขามันไกลมาสองหัวครับ
เอ้ย
หัวเลยเอากับคนไทยคลิปเด้ ยังเหลือคนไทยคลิปเด้
ฮะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาในงานมื้อนี้
<laughs>
ที่ มักกะทายกวัดครับวันครบรอบแปดสิบปีวัดมงคลคำบำรุงบ้านกุนหมกไฟนะครับ อัน ขั้นเบิงอยู่นี่ก็ มันสิผ่านไปแล้วล่ะขั้นเจ้าเบิงอยู่นี่เจ้ามาบ่ทันดอก <laughs> เจ้าก็เห็นแค่บรรยากาศเท่านั้นล่ะ ถ้าเจ้ามาแล้วเจ้าก็เห็นบรรยากาศตอนนี้ล่ะ
เออ
เดี๋ยวสิกินสู้เบิงบัตรที่นี่เอา ยังสิมากินสู่เบิ่งอยู่บ่
เอาจังแล้วเนาะ
อ๋อ
เอาอยากเนาะ
เอา
เออลองดูฝีมือรสชาติการทำบุญทำทานปาดก็ได้หลายแท้
ปาดเบิ่งข้าวมันไก่ไปเลยบัดเนี่ย
ส่วนเข้าระบาดใหญ่
ปาดชิมเนี่ย
เนานั่น <laughs> ก็ได้หลายมา
มันจะแซ่บเลย เอาบ่คือกันติสู้สอง
เตรียมทาง
เออ
คนละร้าน
คนละล้านคนละล้านเขาต้องซิม
เตรียมทางแล้วก็ขนมมาโยมเขามา แต่ขนมต้องท่านแต่ท่านแต่ท่านอยู่แล้ว
นี่ครับไอ้กับน้อง
กินยังวะ
<laughs> บีบใส่รถ
อันนี้เต้นเขาจีเพิ่นกำลังจี ยืนกินปานงัวได้เดี๋ยวนี้
นี่แหละครับ เฮ้ยก็ธรรมดา
คุณมาเบิด
กล้วย
เนาะ
แล้วบอกข้าง
นะหัว
<laughs> มันง่วงหรอกสิ
ทำพิธีกับคุณมาแล้วบอก เป็นจังไหนเอาอยู่นี่เอา เดี๋ยวก่อนเนาะเอารถไปทั้งพุ่น จอยกันแล้ว
อืม
เอออย่ามาเหยียบมันเต็มแถวหนาที่ยังว่างหลายแต่ว่า เออ
เพลงใดรสชาติ
อืม
เบิดไป
อร่อย
มันเบิดไปสิพาไหว้พระแต่ว่าว่ารับศีลมื้อนี้
ย่านตาย สมกับเดินทางแปดร้อยโลมากินเพื่อกินข้าวมันไก่อย่างเดียวเลยเนี่ย
ไหว้พระทำพิธีจังไว้อาจจะ หลาย
ว่า
เป็นรถไปไหว้
แม่นคันบ่อิ่มก็สิกินอย่างอื่นนำ
อื่นจะเป็นพิธีใหญ่
อืม เฮ้ยหลักไก่ โอ้ย มันข้าวเหนียวแล้วว่ามันข้าวมัน
เนี่ยจมอีก เพลงใดรสชาติใครแน่วะ
แซ่บครับบ่บ่ค่อยแซ่บ กินนี่สักสามกล่องเลยบ่เนี่ย
อืม
เอาก็ออนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นนะครับเอาแบ่งบุญอันนี้คือการแบ่งบุญ นี่คือการแบ่งบุญนะครับเอาอีกแบ่งอีก
แม่งบุญแม่งอ้วน
แบ่งบุญ ก็อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานโอ้บักหลวงบักหลายเลยเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เจ้าหน้าที่สงฆ์
ยาวบ่ได้เกือบกิโลบ่ได้เนี่ยโรงทาน
เออ ว่าเป็นเป็นกิโลเลยป่ะ
แม่นครับ
พระเกียรติพระแสงตา
เพิ่นมาเฮ็ดนี่ด้วยจิตศรัทธาแรงกล้าเด้อเนี่ยเพิ่นได้บุญผู้ใดได้บุญผู้นั้นล่ะขึ้นสวรรค์เพิ่นว่า
มาพี่ย่างของเด้อ ยืนจอดรถเพิ่นมาจอดสองจบกระเป๋าย่าง
เบ้ ยซุ่มเข้าเป็นจะได้บุญบ่
ย่าง
ได้บุญอยู่
คนหลาย
ก็มาเอาบุญได้นี่
คนหลายเขาสิของขัดของว่ามีหมองคำยุดดังดูปั๊บทวนเลย
มาเอาบุญ นี่ละบุญ บุญนะครับ บ่ได้สอนนักเรียนดิ
สอนแล้วเนาะ
ที่แสงสะท้อนใส่ตู้
บุญก็คือสุขนั่นละบุญ
แสงสะท้อนตู้ หาอามาตั้งแดดให้เพิ่นให้เร็ว
ขั้นเสาร์นี่เป็นวันหยุด กับวันอาทิตย์
เออ
ผมยืนบังให้อยู่หั่น กราบนมัสการขออนุญาต
โอ้เสร็จแล้วไปแล้วละ
อืม หาทำไมกินเถอะ
ที่แสดงว่าผมไม่ได้ไปใส่ได้สิ
ให้เราจะกินเด็ด สิบ่พ่อปินแล้วบ่
เอาพี่น้อง
ฮะ
สิบ่พ่อปินแล้วบ่
ทุกคนได้อบัดนี้มาร่วมพิธี
นี่ยังก่อน
สิบ่พ่อปินแล้วบ่
บ่ <laughs> บ่
อ่า แต่ว่าทำพิธีไหว้พระ เราจะได้ถวายอาหารบิณฑบาตมื้อนี้เป็นมื้อดีที่พวกเรารอคอยมานาน
สิบอกสุฟังเด้อ พระมันสิสวดแล้วเดี๋ยวเฮา
โอ้บ่
พอสมควร
อ๋อ
พนมมือ
ห่วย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 
กล่าวพร้อมกันอัญชล
นักเลงตัวนี้ นักเลงประจำวัด
ี
นักเลงประจำวัดมาแล้ว
วันทา
พระสิสวด
อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
เดี๋ยวพระแล้วแล้วกันเฮามาพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ
อัญชลีวันทา อภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
เจราช็อตดิ
เทละช็อตเตรียมลง นับหนึ่งก็ยังนับสาม เริ่มหนาวแล้ว
หนาวแล้วเรื่องนี้ฮ้อนๆบ่แม่นเด้อเนี่ยเย็นอยู่เด้อครับน้ำ
เย็น ออกพีเลยครับ ออกพีเลยครับ
ท่านท่านอยู่ครับ ว่าเขาถ่ายขายแล้วไปงานศพท่านอยู่
ทาน
ตัวบัญชีได้ร่างกันอย่าง นุ่มไหมเนี่ยไหม เอาเลี้ยงไหมเอาเลี้ยงไหม ผู้หนึ่งไหม บ่แม่น เอา บ่เห็นผู้ใดแท่นก็ได้